เนี่ยรถแรงรถแรง
เอาได้ใจได้เลยว่ะคันเนี้ย
ได้ใจได้ใจ
ผมจะหมายพี่หมูส่งจ้อยเลย
เออ
เนาะ
เนี่ย รถแรงอ่ะ ของจริงมันต้องอย่างนี้
<laughs>
เนี่ยของจริงเนี่ยของจริงดินเหนียวนะเนี่ย
นี่
เนี่ยดูท่อดูท่อ แต่งมาอย่างดีแต่งมาเพื่อสิ่งนี้เลย
เพื่องานนี้
<laughs>
ชาวบ้านเห็นข้อดีก็วันนี้นะ
อืม
นี่เยี่ยวเจ๋อ
<laughs> โนเนี่ย ซับบก่อนซับบก่อนให้ใจใหญ่กว่านี้ก่อน
<laughs> เอาไว้ใจใหญ่คุณ
เฮ้ยเจ้าของตัวเว้ย เจ้าของตัวเพลงเว้ย
<laughs> เนี่ยเจ้าของมา
ยอเขาเล็ก
ไม่ใช่เจ้าของเว้ย
เหรอ
ถ้าเจ้าของมานี่มันยิ่งกว่านี้
เจ้าของมาบอกว่าตรงนี้ไม่พอทำแป๊บเดียว
เออ เนี่ยไม่ถึงชั่วโมงอ่ะถ้าเจ้าของมา
เวลา
พอละเออ
สาดเนี่ย ไอ้เหี้ย
ก็มึงเยอะอยู่กว่า
สาดเนี่ย
เยอะฉันอย่างน้อยแล้วปอย
ตุกโอปลิกก็ลงนะ